กัดแล้วโดนแล้วครับท่านผู้ชมโดนแล้วครับโอ้ย โดนครับโดนครับโดนแล้วครับ นะครับ ปลาชนิดนี้ก็อยู่ตามแนว โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ แดงแถวบ้านผมก็เรียกมันแดงครับ หรือกระพงหางไหมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมและนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่นี่ครับ แหลมปะการังนะครับ กับเจ้าคายัก Feelfree Moken 12.5 นะครับทริปวันนี้นะครับผมจะออกไปหาปลาล่าเหยื่อที่อยู่ บริเวณแถบแนวปะการังนะครับที่พายออกไปแล้วจะเป็นแนวร่องนะครับผมจะไปหาผลงานกันนะครับวันนี้นะครับ ผลงานจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยว ออกไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ กับเจ้าเรือคายักเรือเล็กพายออกจากฝั่งครับ ไปครับ นี่ครับเหตุผลของการที่ว่า คลื่นลมทะเลมันเป็นเดิงนะครับ พอเป็นเดิงปุ๊บใต้น้ำเนี่ยน้ำมัน ออกขุ่นๆนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอตัวบ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนที่เราดูจากริมฝั่งเมื่อกี้ก็ อากาศมันก็โอเคนะครับแต่พอพายมามันเหมือนเป็นคลื่นใต้น้ำครับ น้ำมันขึ้นฝุ่น ก็เดี๋ยวลองหาผลงานดูครับไหนๆก็ลงมาแล้วครับ เดี๋ยวจะลองดูครับ ลองไล่เหยื่อผิวน้ำไปเรื่อยๆดูก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ตี popper นะครับเหมือนเดิมครับ เหยื่อที่ผมชอบใช้มากที่สุดก็เหยื่อผิวน้ำเนี่ยครับเวลาตีกระมงครับ เวลาเขากัดทีนี่โอ้โหมันดุเดือดครับ มันมือครับ เวลากัดผิวน้ำทีนี่สะใจครับ กัดแล้วโดนแล้วครับท่านผู้ชมโดนแล้วครับโอ้ย หลุดครับโอ้โห หลุดครับหลุดครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ ไม่อยู่ครับไม่อยู่ กัดโหดมากครับ โอ้โห พลาดเลยครับ หลุดครับ โอ้โห กว่าจะเจอตัวครับ โอ้โห พลาดเลยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับหลุดไปแล้วครับ กำมงครับ ขึ้นกัดป๊อปครับ เรียบร้อยครับ ฝูงหาย ตามหาใหม่ครับ ตอนนี้ก็ลองมาเป็นไมโครจิกดูนะครับ อันนี้ผมก็พายออกมาน้ำนอกๆเลยครับ น้ำหรือว่าเดิ่งยกแล้วน้ำไม่ค่อยขุ่นเท่าไหร่นะครับ ออกมาด้านนอกหน่อยครับ แล้วก็มาเคาะไมโครจิกเอาแถวแนวกองห่างๆครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอตัวอีกไหมนะครับ ถ้าไม่เจอตัววันนี้ก็คง โอ้สุดยอดนะครับ เหนื่อยครับพายเรือเหนื่อยเลยครับ กัดแล้ว โอ้โห หาปลาอยู่นานครับ แล้วทริปนี้ปลาตัวแรกก็มาครับ หาอยู่นานเลยครับปลา อย่างน้อยก็ได้ปลาตัวแรกมาแล้วครับ เป็น เขาเรียกไอ้กระพงหางไหมนะครับ นี่นะครับ หรือไอ้นี่นะเขาเรียกมันแดงมันแดงแต่บ้านผมก็เรียกมันแดงครับ หรือกระพงหางไหมนะครับไอ้หางไหมหางไหม ปลาตัวแรกก็มานะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับเมื่อกี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวลองดูใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่กองใหม่ ตอนนี้ผมก็พายขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่ครับ พายขึ้นมาบริเวณที่กองเยอะๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้เรือไหลลงไปเรื่อยๆครับ เคาะไมโครจิกผ่านกองไปครับ โดนครับ โดนครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ อ๋อ เป็นเก๋าช่อม่วงนะครับ กับไมโครจิกนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ปลาเก๋าไซส์นี้ก็ผมเอาไปแล่เอาแต่เนื้อนะครับ แล้วก็ไปทำอาหารกุ้งอีกทีนึงนะครับ เต็มปากเลยครับกับเบ็ดเบอร์12นะครับ ขออนุญาตใช้คีบ โอ้โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนอีกแล้วครับ อันนี้กระพงข้างลายนะครับผม เรียบร้อยครับกับไมโครจิกเล็กๆครับ อย่างน้อยก็ได้ปลากินปลาแกงแน่นอนครับ นะครับ ปลาชนิดนี้ก็อยู่ตามแนวหินปะการังอยู่แล้วครับ โอเคครับเพิ่มไปเรื่อยๆครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ
โอ้แล้วทริปนี้ก็ คงจะต้องพอแค่นี้แหละครับ อย่างน้อยก็ ผมได้ปลาเล็กปลาน้อยไปแกงนะครับ ส่วนปลามงนะครับ เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาแก้มือกันใหม่นะครับ วันนี้เราพลาดโอกาสมั้งครับ ตกปลามันต้องมีบ้างครับ ได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ แต่การพลาดโอกาสในครั้งนี้ เดี๋ยวเราเก็บไว้เป็นการบ้านในครั้งต่อไปครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้มือกันใหม่กับ GT บนคายักครับ แล้วพบกันใหม่นะครับทริปหน้า สวัสดีครับผม